ว้าว นี่มันตัวใหม่นี่หว่า แล้วมันทำอะไรได้อะต้องมีความร้ายกาจอะไรซ่อนอยู่ในความกุ๊กกิ๊กสินะอาฮ่า หมดฤทธิ์หมดเดชไปเลยใช่ไหมล่ะ ไอ้ยา
เอาจริงดิมักเอามักเหรอ
พวกนี่ชื่อกู หญิงฉันไม่โดนหรอกนะ อะไรอะขี้โกงนี่ เอ้า ไม่มีใครหลอกได้งั้นเหรอ <laughs> อ๋อใช่ ลืมไปแล้วว่ามีระบบสแกนอันนี้ด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่แปลกใจที่ไม่ได้มาตามคำขอ เลือกเอาเลยจะไล่ตัวไหน
มาลุยกันเลยโอ้นะเจ๊มองไปทันก็ไม่มีวัน ใจเย็นกำลังสุ่มรหัสทั้งหมดที่เป็นไปได้ อุดหูไว้เร็ว
ต้องไปดักมันตามมา
ให้ตายสินะ
วิเศษ